สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมในนามหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้ทีมงานเราจะไปที่จังหวัดชัยนาทกันนะครับ ที่อำเภอ อะไรนะสวรรค์นี่แหละไอ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อกวยนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ จังหวัดชัยนาทกันเลยนะครับ เพราะว่าไปส่งมอบเจ้าคันนี้ด้านหลังผมครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ คันนี้ลูกค้าจบเงินสดโดยที่ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถก่อนนะครับลำดับแรกแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกันเลย คันนี้ลูกค้าจบเงินสดนะครับ ในราคาอยู่ที่ สามแสน นะครับ ไม่ได้มาดูรถเงิน สามแสน ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเลยทำไมถึงลูกค้า ลูกค้าถึงกล้าซื้อนะครับ มาดูรถกันเลยดีกว่ากันเลยนะครับ มาเลยครับ
สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้ลูกค้าจังหวัดชัยนาทนะครับไม่ได้มาดูรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญโอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ให้ทางร้านโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับวันนี้ทำทีมงานเราก็ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับก็กับพี่ธนยศก็จะเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทกันนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถไม่เคยเห็นรถด้วยนะครับเราก็รีวิวให้ดูแบบลูกค้ากล้ามัดจำมานะครับจบเงินสดเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนะครับโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ถามว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับสภาพสีดำสวยนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับกับ Toyota Revo สีดำนะครับตัวนี้ Smart Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับ Revo คันนี้สวยๆเลยนะครับติดฟิล์มปลอดให้ใหม่นะครับทุกอย่างภายในเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เสื้อมาแล้วนะครับเราจะไปส่งมอบเสื้อกับปลาร้าแม่ธิดากันนะครับวันนี้กับทีมงานของเราเลยนะครับวันนี้ผมก็จะเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะเดินทางแบบยาวๆกันเลยนะครับประมาณห้าร้อยกิโลนะครับขับไปนะครับไม่ได้ขึ้นสไลด์นะนะครับเราจะขับไปกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ ลูกค้านะครับติดตามกันได้เลยนะครับกับ Toyota Revo คันนี้ลูกค้าสัมภาษณ์ลูกค้าจริงๆกับเราทีมงานของเราในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยกับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วไปส่งมอบถึงบ้านลูกค้ากันเลยครับ
นี่นะครับก็ถึงลำตะคองแล้วนะครับวิวสวยๆกับแม่น้ำลำตะคองนะครับตัวนี้เลยนะครับก็หลายๆคนนะครับก็มาเส้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับมุ่งหน้าอีสานเข้า เมืองหลวงนะครับผมก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ที่เขาเปิดใช้ชั่วคราวนะครับเส้นทางนี้นะครับยังไม่ได้เปิดเป็นทางทางทางการนะครับ ก็วิวสวยๆนะครับก็ถามว่าสวยไหมสวยจริงครับสวยแท้แน่นอนนะครับกับวันนี้เลยนะครับเห็นไหมครับวิวสวยๆนะครับกับ อันนี้นะครับก็คือมีท่ามกลางภูเขานะครับสวยๆเลยนะครับ กับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยนาทครับตอนนี้นะครับก็ออกจาก บายพาสลพบุรีนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่สิงห์บุรีอ่างทองสิงห์บุรีนะครับเส้นทางนี้เลยนะครับไปที่จังหวัดชัยนาทกันนะครับมานี่เลยนะครับถนนโล่งๆกันเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับ บ้านลูกค้าบ้านเที่ยงแท้นะครับ ตอนนี้อำเภอสสันขบุรีนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทใช่ไหมนะครับ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าก่อนก่อนครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าเปิดประตูรับพอดีเลยนะครับคันนี้นะครับว่าเดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันเลยนะครับ ไม่ได้เห็นรถเลยนะสามแสนเลยนะครับ ราคารถ นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถไม่ได้ดูรถอะไรเลยนะครับคันนี้ อ่าขออนุญาตจอดร่มๆนะครับ จอดร่มๆ อ่า โอเคครับ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับถึงแล้ว
สวัสดีครับ เอ่อทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชัยนาทที่เรียบร้อยนะครับ
เคยจะเข้ามาอีกก็ได้มันร่มมันร้อน
มา มามามาลูกค้าพี่นั่งที่อ่า
ครับครับว่าเป็นยังครับได้ครับ มันห่อนครับมือดี
เอ่อผมผมผมมาอยู่ภาคกลางแล้วผมต้องพูดกลางนะครับ แต่ว่าพูดไม่ค่อยคล่องนะครับ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไงไงก็ขอบคุณนะครับพี่สาวที่
ค่ะ
อุดหนุนกับทางเรา แล้วทีนี้ติดตามมานานหรือยังครับ
สองปีกว่าค่ะ แฟน แฟนเขาติดตามอยู่
ติดตาม อ๋อ
ดูรีวิวดูใช่ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆ เลยตัดตอนไม่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าจำเป็นต้องได้ใช้
ใช่ค่ะ จำเป็น ก็คิดว่าต้องออกแล้ว เพราะ เพราะจริง ๆ มันก็จำเป็นมาตลอดแต่ว่า
อ่าพี่พี่ก็จะไม่อีกอ่า
มัน มันน่าจะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว มัน
อ๋อใช่ครับมันต้องมีรถนะเป็นปัจจัยห้าแล้วนะครับถ้ามีโรคเข้ามาอีกเรียบร้อย
ต้องใช้ ใช่
ใช่ไหมพี่จะไปไหนไปนั่นไปนี่ไม่ได้
ใช่ หาหมอ อะไรเงี้ยมัน
หาหมอ
ค่อนข้างลำบาก
แต่ตอนนี้นะครับ พี่เขายังขับรถไม่เป็นนะครับ นี่แหละคือปัญหาหลักนะครับ ขับรถไม่เป็นนี่แหละปัญหานี่นะถ้ามีอะไรก็โทรหาพวกผมนะครับ เดี๋ยวก็คลัตช์ไหมแล้วครับ อันดับแรกนะครับ <laughs> เลียคลัตช์นะครับ อันดับสองเปิดไฟไม่ออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวถามถามได้นะครับพี่นะต่อไปคือมีอะไรเนี่ยปรึกษาพวกผมก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารถมีหาปัญหาให้โทรหาผมนี่ก็นิพนธ์นะครับว่าจะได้ดูแลก่อน เพราะว่าหนึ่งอย่าเพิ่งไปซ่อม
ค่ะ
บางทีพี่เปิดประตูไม่สนิทแบตเตอรี่หมด มันก็มีเพราะไฟเปิดเมื่อกี้เห็นยังยังลองกับพี่ดูใช่ไหมนั่นแหละผมก็เลยว่าเออบางครั้งนะครับ
อืม
ลูกค้า เรื่องเล็กๆน้อยๆเราแก้ปัญหาโดยการคุยคุยกันได้นะครับ แต่เรื่องใหญ่ๆเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเนี่ยมันต้องให้ช่างที่เขาชำนาญการ แล้วค่อยไปดูอีกทีหนึ่งอันนั้นมันเป็นเรื่องระยะยาวนะครับ แต่ถ้าดูแลรักษาดีๆไม่มีปัญหาหรอกครับเรื่องเรื่องเครื่องยนต์เนาะมั่นใจไหมครับพี่
มั่นใจค่ะ
อ่ากลัวไหม
ไม่ได้ไปดูรถ
ก็ไม่ ไม่กังวล ไม่กังวลเรื่องการส่งมอบ อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแอบลุ้นนิด
ครับ
ๆ ว่ารถที่เราออกจะเป็นยังไง
จะว่า
จะออกมาแบบไหน
จะเป็น <laughs> เอาจะเป็นเอานะ
ใช่ แค่นั้น
มาเจอแล้วเป็นยังไงครับพี่
ก็ถูกใจค่ะ ตรงปก
อ๋อตรงปกเนาะอ่ายังไงผมก็รับผิดชอบนะครับในการ
ค่ะ
รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งหมื่น กิโลหรือสามเดือนหรือถัดไปกว่านั้นถ้ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ ปรึกษาได้นะครับถ้ามัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปตัดสินใจซ่อมก่อนไม่ได้เอาง่ายๆแบบปรึกษาก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีมัน
ปรึกษาก่อน
ก็เข้าใจนะครับ ช่างก็คือช่างเราบางคนช่างมีจรรยาบรรณบางคนไม่มี อันนี้โลกกว้างๆเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมดูตามข่าวก็รู้พี่เห็นไหมที่เขาซ่อมกันอ่ะสี่ห้าพันอะไรซ่อมหัวเทียนสี่หัว
ใช่
อย่างเงี้ยมันก็มีใช่ไหมล่ะมันมันเป็นโลกกว้างตอนนี้ก็ฝากนะครับเพราะว่าหนึ่งลูกค้าไม่เคยมีรถนะครับ
ใช่
แบบไม่เคยขับรถด้วยนะครับ ก็เป็นค่อนข้างยากในการที่จะเอามาใช้นะครับ ต่อไปนะครับรถสวยๆนี่ก็จะลายไปเรื่อยๆ
อ่ะ
แต่ที่ดีแต่เอาเอาไปเอามาแล้วครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ ไม่น่าว่าจะอยู่ไหมครับเลี้ยว
ใช่
ไม่อยู่
ยาก
กำลัง
แล้วเดี๋ยว
เนี่ยนะครับ
กังวล
เออ
ต้นนี้นะ
กังวลรู้สึกกังวล
กังวลมากครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะเลี้ยวอ่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่
ถ้าเดี๋ยวขับเก่งๆคล่องๆแล้วก็ชนซ้ายชนขวาให้มันออกเองครับ
เดี๋ยวเลื่อยออก
ใช่
ก็ขอขอบคุณพี่มากๆวันนี้ครับ
ค่ะ
ปลาร้านะครับ มามอบให้ปลาร้าตราแม่ธิดาแล้วก็เสื้อสวยๆเอาใส่เป็นทีมงานเวลาไปตลาดนัดตลาดเนี่ยพี่
ค่ะ
ใส่ไปเที่ยวให้ผมหน่อยนะเผื่อเขาเห็นเออว่าเออ
ครับครับครับ
นะครับ
ผมจะได้อันนี้หลายๆ คนจะได้เห็นเหมือนกันเนาะ
อ่าขอภาพนิ่งหน่อย
ได้ครับ
อ่ะ
อ่าหนึ่งสอง นะครับ
เอาแล้วชัยนาทลงสองคันแล้ว
โอ้ชัยนาทมาสองคันแล้วครับเออ
ไม่ใช่สองอ่าสามคันหรือสี่คันนะครับอำเภอแ
ใกล้ๆอันนี้
โอ้
ต่อำเภอนี้
ผมไปเก็บไว้ก่อนอ่าจะได้เสื้อได้ใส่ได้มั้งนี่
อำเภอนี้คืออำเภอ อ่าอำเภออะไรนะครับพี่
ใส่ได้แฟนก็ใส่ได้
อำเภอสันอำเภอสันครับ
อำเภอสังขบุรี
ได้สอง เอลพอดี
สันบุรี
นะครับ เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ตัวยงติดตามมาสองสามปีนะครับขอบคุณนะครับเนี่ย
อ่า ติดตามมาสองปีกว่าๆนะครับดูดูคลิปตลอดใช่ไหมพี่
ครับผม ดูคลิปตลอดครับเพราะว่าติดตามพี่มาตลอดเลยเพราะว่าดูแล้วรอตัดสินใจแฟนก็ตัดสินใจให้ซื้อครับ
อ่า อ่า
ใช่
มันก็ดูยากเนาะเพราะว่าหนึ่งถ้ารู้รถไม่เป็นก็เหมือนว่าแหละเอา
ครับ
เขา
จริงๆ
เพราะมันยังว่าเนี่ย
กังวลเรื่องขับด้วยก็เลยไฟบังคับเลยซื้อเลยมันจะได้เป็น
ใช่ครับถูกต้องครับถ้าไม่ซื้อแล้วไปยืมไปยืมเขาเขาไม่ให้นะพี่เอาจริงๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเขาไม่ให้ยืมเอาเอาเอาเป็นผมเนี่ยสมมติว่าพี่มายืมผมเนี่ยพี่ขับรถไม่เป็นเกิด
ครับ
ใช่
ได้
มันไปชนมาเขาเขามีความเสียใจแต่ถ้ารถเป็นรถพี่ชนนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเสียใจ
ใช่ ใช่
แหวนก็ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้วซื้อเลยครับ
ลุย
ค่ะ
ซื้อ
ซื้อสดไปเลยครับ
ซื้อสดนะครับจบเงินสดนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาดูรถกันก่อนนะครับสำหรับ Toyota นะครับ
แกไม่ผ่อนเออก็ อ่านี่เดี๋ยวอันนี้ไปฝากไว้
Revo คันนี้เป็น Toyota Revo จดทะเบียนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อย อ่าปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้หรือว่า ลูกค้านะครับปี สองพันสิบหก ก็ภาษาไทยปีไหนเนาะเดี๋ยวปี ห้าเก้า นะครับ คันนี้นะครับโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคุณพี่จบเงินสดด้วยราคาเงินสดที่ สามแสน นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปดูรถด้วยนะครับ ลูกค้าจบเงินสด แล้วก็เราจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บงานเก็บรายละเอียดล้างอัดฉีดอะไรเรียบร้อย แต่วันนี้ก็เดินทางระยะทางไกลมานะครับ คันนี้นะครับดูภายในครับติดฟิล์มปลอดให้ใหม่เรียบร้อย ส่วนภายในนะครับทุกอย่างนะครับก็ทำการเรียบร้อยนะครับป้ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างนะครับทำให้ลูกค้าเก็บอะไรเรียบร้อยหมดรายละเอียดต่างๆ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลนะครับคันนี้ตามที่ผมรีวิวให้ลูกค้าได้ดูเลยแล้วก็ที่สำคัญคุณพี่เขาติดตามมาไม่ได้มาดูรถด้วย ไม่ได้ไปดูรถที่สารคาม แล้วสามารถจบเงินสดกับผมได้เลยนะครับ แล้วก็เราส่งมอบจริงถึงหน้าบ้านจริง แล้วเอกสารต่างๆ ผมทำให้จริงด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าจบเงินสดมัดจำที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่อย่ารอช้าครับกับกับนิพนธ์ออโต้คาร์
พอดีไว้เอาประกันเงินสองแสน
ได้แน่นอนกับรถมือสองสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ
ไฟไหม้รถ
อยากได้รถมือสองกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ วันว่าเราจะไปส่งทางไหนบ้างนะครับสำหรับคันนี้
ไอ้ผมว่าไปจูน ถ้าไม่ซ่อมตามก็เข้า
ก็จะส่งที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับตำบล
เราจะไปซ่อมเขาก็จะมีค่าซ่อม เราไม่ต้องเสีย
อ่า อะไรนะตำบล ตำบลนานาเที่ยงแท้ <laughs> อ่านะครับ อยากให้พี่กับพี่ฝากร้านกันหน่อยครับ วันนี้นะครับอ่า
ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ แต่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปดูรถหรือรับรถด้วยตัวเองแบบเรานะคะ ก็ แนะนำให้ออกกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะคะ เพราะว่าเขาส่งจริงค่ะ อันนี้ยืนยันค่ะ
ส่งจริงขายจริง ครับผม
ใช่ค่ะ ได้รถตรงปกสวยค่ะ
ครับไม่ เออไม่ไม่ไม่โกหกหมกเม็ด
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เพราะเราก็ไม่ได้ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นาคนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเยี่ยมกันที่นี่อีกครับ
ผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่ไกลกันนะครับ
ผมจำได้แต่ว่าอยู่แถวมีคลองน้ำอะไรนี่แหละชัยนาท
มันมันมีหลายคัน
ใช่
คันนี้จำได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวสั่งนะมันอยู่ฝั่ง
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเราจะไปส่งที่ไหนต่อ
เพียงแค่ แค่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฮะพรุ่งนี้ไปไหนขอนแก่น เออ
เออ
ว่าวันเสาร์เป็นขอนแก่นนะครับ ก็จะเป็นไทเกอร์นะครับ แล้วก็เจอกันแถวๆกรุงเทพอาทิตย์หน้านะครับ คิวต่อไป
นิสสันนิสสันขอนอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นด้วยนะครับ ยังไงก็
ก็ต้องรอแหละครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ารอลูกค้าที่บอกว่าจะเอาเลิกเอาชัยวันไหน
นะครับ
บางคนบอกเอามาได้ตลอดยี่สิบสี่เราก็ส่งพร้อมเลย
ครับ
ถ้าผมสะดวกผมก็มาส่งก่อนวันนี้ผมพรุ่งนี้ผมติดธุระอีกก็เลยไม่ได้มาเอาเดี๋ยวจะยาวไปอาทิตย์หน้าพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมากินเงินมัดจำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้กลัวไงพี่ถ้าคนเราเนี่ยถ้าโอนตังไปแล้วเนี่ยเอ้ยมันไม่มาสักทีอะไรไหมมันมีมิจฉาชีพพี่เข้าใจไหม
ระวังมิจฉาชีพ
เข้าใจเข้าใจ
อ่าระวังมิจฉาชีพแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันมันมีเยอะเนาะแต่ว่าเรา
ด้วยนะครับ นะครับ ก่อนจะมัดจำต้องวิดีโอคอลอย่างเดียวนะครับ
แต่เราเนี่ยเป็นคนที่แบบเออพี่ก็ต้องดูพี่ดูมาเยอะแล้วเนาะจะรู้
อันนี้ ชัดชัดเจนมาตั้งแต่ที่คุยกันวันแรกเลย
ครับอืมนั่นแหละเพราะเราเราทำให้จริงๆก็คือเราไม่โกหก
ตรงปก <laughs> จะได้ตรงปกแน่นอน
อ่า อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับลาไปัก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะคร บทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ